สองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกับคลิปรีวิวกันอีกแล้วนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ตอนนี้ลูกค้าทุกท่านอยู่กันที่ร้าน Thunderbike นนทบุรีนะคะวันนี้มาเจอกับพวกเราสี่คนเลยนะคะพี่ปั้นนะคะ
นนทบุรีครับผม ใช่ครับ
พี่ตั้มค่ะฟ้าแล้วก็พี่เอ็กซ์นะคะ
ครับ
วันนี้พวกเรานะคะจะพาทุกท่านมาชมสำหรับสาย Triumph นะบอกเลยว่าคัดกันมาจุกๆเลยนะคะบอกเลยว่าสภาพสวยทุกคัน
ใช่ครับใครอา ใช่ครับ ใช่ ใครที่ชอบสายคลาสสิกอะ
นะคะ
มาดูวันนี้กันเลยครับ
มาดูได้เลยนะคะ
มีให้เลือกชมมากมายเลยนะครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่ตั้มพาชมคันแรกเลยค่ะจ้า
ใช่ อา ได้เลยครับ มาดูคันแรกกันเลยครับ คันนี้เป็นเจ้า Triumph Thruxton R นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก ครับ วิ่งมาเพียง ห้าพัน โลนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวน์เริ่มต้นแค่เพียง สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ มาดูได้เลยนะครับ รถคันนี้จะเป็นรถสภาพ standard นะฮะ สวยงามนะครับ ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ มีการ์ดหม้อน้ำแต่งจาก Triumph นะครับ นี่นะครับ แข้งสภาพสวยใสนะฮะ ตัวท่อไม่มีรอยนะครับ สภาพสวยมาก ใครชอบคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ มาดูคันถัดมานะคะสำหรับเจ้า Triumph Bobber Black นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้เปิดราคาเลยค่ะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สภาพนี้ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาอยู่ที่ สามพัน กิโลนะคะ กระจุงกระจกเดิมมีครบเซตเลย สภาพนี่บอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะ มีกาดหม้อน้ำมาพร้อมนะคะ นี่ สวยๆ กุญแจสำรองมีครบสองดอกค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ capture หน้าจอทักเข้ามาขอรายละเอียดนะคะ
อ่ะสำหรับอีกคันหนึ่งนะครับ นี่เลยนะ Bobber Black นะครับนี่คันนี้เป็นรถจดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งพัน กิโลนะครับ ราคาอยู่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ นี่คันนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะ กระจกเดิมนะครับ รถยังเดิมนะฮะ นี่ นะครับ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ กุญแจครบเลยนะฮะ นี่และที่สำคัญนะ คันนี้มีเบาะแต่งมาให้แล้วด้วยนะครับสำหรับผู้ที่มีสายซ้อนนะ พาไปนั่งได้เลยครับ
ครับสำหรับคันต่อไปนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่น Scrambler พันสอง นะครับ จดปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถวิ่งแค่ ห้าพัน โลเอง ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ดาว เก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับอ่าเดี๋ยวลองชมรอบคันนะครับผม อืม ตัวนี้มีชิลแต่งมาให้ด้วยนะครับ เบรก Brembo สายถักครับ มีผ้าพันคอท่อมาให้ด้วยสำหรับสาย adventure ลุยๆหน่อยนะคันนี้ถือว่าเหมาะเลยทีเดียวนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับผมคันนี้สวยๆเลยอ่าแล้วตัวนี้จะมีเป็นชุดกระเป๋าข้างมาให้ด้วยนะครับ
อ่ามาดูคันต่อไปกันครับ คันนี้เป็นเจ้า Street Scrambler เก้าร้อย สีเขียวนะครับ คันนี้เป็นรถปีโมเดล สองพันสิบแปด นะครับ วิ่ง หกพัน กิโลนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าให้ดูเรียนแล้วคันคันนี้เป็นรถเดิมๆ standard นะครับ สีเดิมทั้งลงสีทั้งคันนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงนะครับ นะครับ สีแข้งเครื่องเป็นสีเดิมอ่า หัวท่อสวยใสนะครับ ใครสนใจคันนี้นะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ Scrambler เก้าร้อย นะครับ
อ่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับ Bonneville กันบ้างนะคะ ตอนนี้ที่ร้านมี ที ร้อยนะคะคันนี้รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเปิดราคาพิเศษเลย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าไล่ให้ชมกันที่รอบคัน สภาพคันนี้ก็ถือว่ายังสวยใสเลยนะคะ กระจกเดิมไฟเลี้ยวเดิมค่ะ ลูกค้ายางยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ ลูกค้ากาดหม้อน้ำครบเซตเลยนะคะนี่รอบคันรอบเครื่องถือว่ายังสวยใสเบาะไม่มีขาดลุ่ยนะคะ มีแต่งกันตกมาพร้อม ท่านใดสนใจ capture หน้าจอได้เลยนะคะ
อ่าอีกคันหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูกันที่เจ้า ที ร้อย Black นะฮะ คันนี้เป็นรถจดปี สิบเก้า นะครับ ไมล์ สามพัน กิโลเท่านั้น ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ นี่คันนี้นะ สภาพรถสวยๆ เนียนๆกันเลยนะครับ นี่ไฟเลี้ยวแต่งนะ ยางสภาพใหม่ๆเลย นะครับ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ นะครับ นี่ใครหาอยู่นะบอกเลยนะครับว่าให้ไวเลยนะสภาพนี้
ผมต่อไปนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น ที ร้อย Black อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ เก้าพัน เท่านั้นเอง ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ดาวเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมมาเดี๋ยวมาชมรถกันครับ นี่ครับรถนี้รถสีเดิมโรงงานนะครับผม เอี่ยมๆเลยสำหรับสายคลาสสิกนะครับผมตัวนี้จะมีเป็นกันล้มมาให้ด้วยนะครับผมกันล้มแต่งนะครับ ลองชมดูครับผมสภาพกิ๊บๆเลยครับ
มาต่อที่ ที ร้อยคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นเจ้า ที ร้อยสีน้ำเงินขาวนะครับรถคันนี้เป็นรถจดปี สองพันสิบแปด นะครับ วิ่ง เก้าพัน โลนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ มีใครสนใจคันนี้ก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับ คันนี้มีตอนนี้ที่ร้านมีคันเดียวนะครับ สีน้ำเงินขาวคันนี้นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็น อ่าสภาพเดิมโรงงานนะครับอ่าชุดท่อมีการถอดท่อแคทออกนะฮะคันนี้แล้วก็โช้คหลังจะเป็นโช้คหลังจาก วาย เอส เอส นะครับ แล้วก็มีชุดท้ายสั้นแต่งนะครับ หล่อๆเลยครับคันนี้
สวัสดี มาดูกันต่อนะคะสำหรับ Street Twin นะคะ รถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะลูกค้านะคะ เลขไมล์วิ่งมา แปดพัน กิโล เปิดราคาอยู่ที่ สองแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมากๆ แล้วก็ราคาค่อนข้างพิเศษเลยนะคะ นี่ไล่ให้ชมมาที่รอบคันนะคะ มีชิวหน้ามาพร้อมค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ แต่งหน้าหลังมาแล้วนะคะ กาดหม้อน้ำแต่งกันล้มแต่งมาแล้วค่ะลูกค้านะคะ เป็นสีดำทั้งคันสภาพสวยมากๆเลย ท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาดูรถที่หน้าร้านกันก่อนได้เลยนะคะ
อ่ะสำหรับคันสุดท้ายนะครับ เปลี่ยน feel มาดูสไตล์ naked กันบ้างนะ นี่เลยครับ Street Triple หกเจ็ดห้า อาร์ นะครับ ตัวนี้นะ รถจดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดพัน กิโลเท่านั้น ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย นี่นะครับ มาชมเนี่ยราชาสามสูบนะฮะ นี่เจ้า Street Triple นะครับ นี่สภาพรถสวยๆนะ ของแต่งกาดหม้อน้ำนะครับ กันล้มแต่งมีมาให้ครบหมดแล้วนะ นี่ยาง Pirelli สายฟ้านะครับกำลังสวยเลย
โอเคค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับสาย Triumph ของเรานะคะ บอกเลยว่าคัดกันมาจุกๆเลยนะคะแต่ละคันเลขไมล์น้อยนะ
ใช่ครับ
ของแต่งแน่นค่ะลูกค้าแล้วที่สำคัญทุกคันราคาพิเศษอย่างแน่นอนนะคะถ้าใดสนใจค่ะไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ให้ลูกค้าทุกๆท่านเลย เอาเป็นว่าถ้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถเข้ามาชมรถที่หน้าร้านได้เลย ร้านเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
ครับผม
ทุ่มใช่ครับ
นะคะทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ หรือท่านใดสายด่วนเนาะโทรติดต่อพวกเราเข้ามาได้นะคะ
ใช่
โอเคค่ะ วันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปรีวิวหน้าแล้วกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ